สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม นั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเรามาดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของเราเองนะคะ เชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและในขณะนี้ดาวพระพฤหัสก็โคจรอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย ซึ่งถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระพฤหัสอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวประจำตัวก็หาเงิน ดาวพระราหูก็ล้วงเงินนะคะ เพราะว่าดาวทั้งสองดวงอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเยอะ แต่ก็เป็นช่วงที่คุณหาเงินได้เยอะเช่นเดียวกัน โอกาสทางการเงินมีเข้ามามาก แต่รายจ่ายจุกจิกก็มากเช่นเดียวกัน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ รายจ่ายของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นรายจ่ายที่คาดไม่ถึง เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ บางทีอาจจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหา บางทีอาจจะต้องมีการสต็อกของสต็อกสินค้า บางทีการงานของชาวลัคนาราศีมีนบางคนจะต้องลงทุนไปก่อน แล้วรอรับผลกำไรทีหลังอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้และในช่วงนี้ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร โคจรร่วมกันอยู่ในเรือนอริ เล็งไปยังดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริ คู่ศัตรูกันด้วย ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ โคจรมาอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนอริตรงนี้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะมีปัญหากับเพื่อน มีศัตรูเป็นคนใกล้ตัว ช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไว้ใจใครด้วยนะ บางทีคุณแค่เล่าเรื่องส่วนตัวให้คุณฟัง เขาก็อาจจะเอาเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องราวของคุณไปพูดต่อ ไปนินทาต่อ ไปขยายความต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่กำลังอยู่ในช่วงของการแบ่งมรดกแบ่งที่แบ่งทาง มีเกณฑ์นะคะที่คุณอาจจะเสียผลประโยชน์ อันนี้ถ้าถ้าคุยกันตามตรงเลยนะ สมมุติว่าครอบครัวของคุณมีการแบ่งที่แบ่งทาง คุณอาจจะได้ส่วนที่น้อยกว่าคนอื่นเขานิดนึง อะไรประมาณอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมเองก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายยินยอมเองก็ได้อะนะ ความหมายเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ทำอะไรให้รักษาผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็ดูให้มันเหมาะสมด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่จะต้องมีการร่วมหุ้น ร่วมลงทุน ต้องวางแผนให้ดี ต้องระมัดระวังให้ดี ใครที่ทำธุรกรรมทางการเงิน ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลข การธนาคาร บัญชี นะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การให้สินเชื่อ การกู้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับ ไฟแนนซ์ อะไรอย่างเงี้ย ต้องรอบคอบให้ดีในเรื่องของตัวเลข มีเกณฑ์ที่จะตกหล่น มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดนะคะ ในระยะนี้เนาะ เพราะว่าดาวคู่อริโคจรมาเล็งกันแบบนี้ ชาวลัคนาราศีมีนงานค่อนข้างยุ่งนะคะ ในระยะครึ่งเดือนแรกนี้มีภาระหลายอย่าง มีหน้าที่หลายอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบบางคนมีมากกว่าหนึ่งงาน แล้วก็บางคนอาจจะ balance ชีวิตไม่ได้ บางคนมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามา ทำให้คุณจัดการไม่ถูกว่าอันไหนควรทำก่อน อันไหนควรทำหลัง แล้วมันก็อาจจะวุ่นกันไปหมด คุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนคือคุณจะมีเสน่ห์ด้านการพูดค่ะ พยายามใช้เสน่ห์ตรงนี้ให้ดี คำพูดดีสามารถแก้ปัญหาแก้อุปสรรคได้หมดนะ นี่จะไม่ขอใช้คำนี้เลยนะคะ พูดจาดีๆกันเข้าไว้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเจรจาใครที่กำลังจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร วิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารการขอใบอนุญาตการต่อใบอนุญาต การทำแบบทดสอบ การสอบ การเรียนเขียนอ่าน จะมีเกณฑ์ที่ราบรื่นมากในระยะนี้ ขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นครูอาจารย์ จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้างานได้ ติดขัดเรื่องใดในเรื่องของเอกสาร หรือการเรียนการสอน จะหาทางออกทางแก้ได้ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่รอคอยข่าว รอคอยเงิน รอคอยโอกาสนะคะ ในระยะนี้มีโอกาสได้รับข่าวดี บางคนนะคะยื่นใบสมัครไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังรอว่าเอ๊ะเขาจะเรียกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะคะ สมัยเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังอะนะมีโอกาสที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์ มีโอกาสที่จะได้ไปเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน มีเกณฑ์ที่จะได้ออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้า มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากลูกหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะมันจะเข้ามาแบบที่คุณคาดไม่ถึง แต่ในขณะเดียวกันเรื่องความเครียดความกดดันก็มีไม่น้อย ท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วอาจจะถูกกดดันในเรื่องของผลงาน กดดันเรื่องยอด มีคนแข่งขันกับคุณค่อนข้างมาก หรือมีคนเอาผลงานของคุณไปเปรียบเทียบกับอีกคนนึงทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบไม่ได้อยากจะแข่งขัน แต่มันก็หลีกหนีไม่พ้นกับสถานการณ์แบบนี้ ประการต่อมาระมัดระวังคนผิวสีจะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้คุณไม่ว่าเขาจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง อาจจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นลูกค้า หรือเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นเพื่อนร่วมงานคุณก็ตามนะคะ ระมัดระวังให้ดี ในระยะนี้คนผิวสีอาจจะนำความเดือดร้อน หรืออาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งมีเกณฑ์ปะทะกับคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะรายจ่ายของคุณส่วนมากจะใช้ไปกับเรื่องของการเดินทาง ใช้จ่ายไปกับรถ ใช้จ่ายไปกับการท่องเที่ยวนะคะ การซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง การซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในบ้าน หรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อแกดเจิตใหม่ๆ อุปกรณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นอุปกรณ์การสื่อสารโทรศัพท์ iPad Notebook อย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่เข้าบ้าน มีเกณฑ์ที่จะได้ของที่มีมูลค่ามีราคา มีเกณฑ์ที่ ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ดูแลตัวเองในเรื่องของหน้าผม ในเรื่องของเสื้อผ้า บางคนทำสีใหม่ บางคนซื้อรองเท้าซื้อเครื่องประดับใหม่ คือมันจะมีบางอย่างที่เข้ามาจรรโลงใจ และก็บางอย่างเข้ามาเยียวยาทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม มีกำลังใจ มีพลังงานในการเดินหน้าต่อไป นั่นเองค่ะ ท่านใดที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุนในขณะนี้นะ ถ้าจะพูดกันตามตรงยังไม่เหมาะนะคะ แต่ถ้าท่านใดวางแผนไว้แล้วว่าจะลงทุนในระยะนี้ก็ต้องศึกษาเรื่องนั้นให้ดี พยายามคิดหน้าคิดหลังดูทางหนีที่ไล่ให้ดีด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ